ครับ กราบสวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย กับผมเพิ่มพูนรักษาครับ มื้อนี้ครับได้มาสัมภาษณ์พ่อใหญ่ เพิ่นกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Celborne ของเฮานะครับ โทษนะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ชื่อพ่อใหญ่หยังครับ
พ่อใหญ่บัวพา แก้วทนง
พ่อใหญ่บัวพานะครับ อยู่บ้านใดครับพ่อใหญ่
อยู่บ้านโพธิ์เมือง หมู่ 9
ครับ ตำบล
ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลเฮา เขมราฐเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ ก่อนที่จะมากินอาหารเสริม Celborne ของเฮานี่ พ่อใหญ่เป็นอิหยังครับ มีอาการแบบใด
มันปวด มันปวดนำตนนำตัว ปวดนำหัวเข่า ปวดนำคอ นำกระดูกนี่ล่ะ
ครับ
ปวดหลายจนบ่ได้อยู่ได้นอนพุ้นล่ะ พอดีมากินอาหาร ได้ยินเพิ่นว่าอาหารนั่น
อาหารเสริม
Celborne อาหารเสริมนี่
ครับ
ดี กินลงไปแล้วมันถืกว่าซั่น แต่ว่าผมก็เลยเอามาทดลองเบิ่ง มาลองเบิ่งได้สี่ห้าแคปซูล ก็รู้สึกว่ามันเบาขึ้น มันดีขึ้น
ครับ
ปวดก็เซาปวด
ครับ คือว่าได้นั่ง
เซาไปเรื่อย
ครับ นั่งพับเพียบบ่ได้บ่ตะกี้
แต่ก่อนน่ะนั่งพับเพียบบ่ได้ เดี๋ยวนี้นั่งได้สบาย นั่งเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนั่งพับเพียบบ่ได้เลย
บ่ ไปมาทางใดก็ถือไม้เท้า เดี๋ยวนี้บ่ได้ถือแล้ว ปาแล้ว
โอ้ มีไม้เท้าค้ำมานำ
มีไม้เท้าครับแต่ก่อนมาอบรมก็ถือไม้เท้ามานำ
ครับ ครับ
ไปวัดไปวาก็ถือไม้เท้าไป เดี๋ยวนี้ปาแล้ว เดี๋ยวนี้
บ่ได้มีไม้เท้าแล้วบ่ครับ
บ่ได้มีไม้เท้าแล้ว ครับ ปาไม้เท้าแล้ว
ครับ พ่อใหญ่อายุจักปีครับเดี๋ยวนี้
87 ปี
87 ปีเนาะ โอ้ นะครับ
ถ้าว่าผู้ใด พ่อแม่พี่น้องผู้ใดต้องการอยากเซาในโรคตัวนี้ ให้เอามากินลองเบิ่ง
ครับ
คือผมกินน่ะมันดีขึ้นหลายแล้ว
ครับ ย่างเหินสะดวกสบาย
ย่างไปทางใดก็สะดวกสบาย บ่
บ่ได้ใช้
ถือไม้เท้า
ครับ
ไปสบายจะโจ๊เป่า
ครับ
เบาขึ้นหลาย นำตนนำตัว กินข้าวก็แซ่บ
ครับ
นอนก็หลับดี
ครับ
เซาปวดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ พ่อใหญ่กินเบิดจักกล่องล่ะครับ
เคิ่งกล่องแล้ว
เคิ่งกล่องแล้วนะครับ
ในราว 30 เม็ด
ครับ พ่อใหญ่กินจั่งใดครับ วิธีกิน
กินน่ะ มื้อเช้าก็กิน 2 เม็ด มื้อแลงกิน 2 เม็ด
ก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
อ๋อ นะครับ
แลงกินก่อนนอน มื้อเช้ากินก่อน เอาหลังอาหารมื้อเช้านะ
ครับผม ครับ ก็สรุปแล้วก็ดีขึ้นกว่าเก่า
ดีขึ้นกว่าเก่า ดีขึ้นกว่า ครับ บ่ทันได้กิน
อ๋อ ครับ ครับ
ดีหลาย
ครับผม ครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่นะครับ
ครับผม สวัสดี
มาเป็นวิทยาทาน ครับ ให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย
ว่าพี่น้องอยากกินก็เอามากินลองเบิ่ง
ครับผม
แต่ว่าส่วนตัวผมนี่ดีหลายแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ไม้เท้ากับปะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ